เชียงรายแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ แล้วก็ ลูกค้านะครับ ก็เลือกเป็น Projector Wolf ตัวนี้นะครับผมอ่าลองซูมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Projector แอล อี ดี นะครับเลเวลสามนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าก็เจอปัญหาไฟหน้าไม่สว่างครับ ก็เลือกเป็นชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราดูงานติดตั้งนะครับ ติดตั้งตรงจุดเดิมนะครับ ตัวนี้มีสูงต่ำในตัวนะครับผม เคลียร์เลนเรียบร้อยนะครับลองดูฝั่งนู้นครับ ตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะครับ มีเคลมทั่วประเทศนะครับ ที่มีสาขานะครับ มีปัญหายกลูกใหม่อย่างเดียวนะครับ โอเคนะผม เดี๋ยวดูแสงไฟต่ำนะครับ อ่า นี่นะครับ ไฟต่ำนะครับผม อ่า ลองดูที่บอร์ดนะครับ เสียงไฟต่ำนะครับ คัทออฟคมมากนะครับผม ไฟสูงนะครับ ปิดนะครับผม เปิดนะครับ ไฟสูงนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครนะครับ เจอปัญหานะครับ ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ปรึกษาเราได้นะครับจากรถเชียงรายนะครับ หรือว่างานอื่นนะครับผม ติดต่อเราได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีงานออฟโรดนะครับ งานชุดแต่งรอบคันนะครับ งานซ่อมสีสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ติดตามที่ Facebook ได้นะครับ YouTube แล้วก็ปัจจุบันมี TikTok ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ